เกมฟรีจาก PS Plus ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ถ้าคุณเคยฝันว่าอยากเล่นบาสบนเวที NBA คุณต้องไม่พลาด NBA 2K25 นี่ไม่ใช่แค่เกมบาสธรรมดา NBA 2K25 คือประสบการณ์บาสเกตบอลที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดในตอนนี้ เกมมีระบบ Pro Play ที่ใช้ footage จริงของนักกีฬา NBA มาแปลงเป็นแอนิเมชันในเกม ทุกการเคลื่อนไหวจึงสมจริงจนคุณรู้สึกเหมือนกับกำลังดูเกมสดอยู่
Tatum's got 6 in. And Dallas also making a switch. Lively's checked in.
มีโหมดเนื้อเรื่องใหม่ จากดาวรุ่ง NCAA สู่ซูเปอร์สตาร์ NBA ระบบ Crossplay จะเล่นบน PS5 Xbox Series หรือ PC ก็ลุยกับเพื่อนได้หมด มีกราฟิกระดับ Ultra HD 4K เหงื่อกระเด็น ไฟสนามสะท้อนตา เสียงโค้ชตะโกนข้างสนาม ทุกอย่างจะพาคุณเข้าสู่สนามจริง ถ้าคุณรักบาส NBA 2K25 ไม่ใช่แค่เกม มันคือสนามประลองของคุณ
There is a house in New Orleans they call the
ถ้าคุณคิดว่าคุณกล้าพอ ถ้าคุณคิดว่าความมืดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว
Rising Sun, where thousands of young to salvation have gone.
นี่คือการกลับมาของตำนานเกมสยอง ขวัญยุคบุกเบิก Alone in the Dark
Oh God, she knows I'm one.
Alone in the Dark เวอร์ชันนี้ไม่ใช่แค่รีเมค แต่มันเป็นการ reboot ความหลอนในรูปแบบใหม่ ภาพสวย เสียงหลอน เนื้อเรื่องเข้มข้น บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอายของนิยายลึกลับยุค 1920 ผสมความสยองแบบหลอนๆ เราสามารถเลือกเล่นได้ 2 ตัวละคร เอมิลี่ หญิงสาวที่ตามหาลุง
Welcome to the Madhouse, Detective.
เอ็ดวาร์ด นักสืบมาดขรึม ถ้าคุณชอบเกมที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น บรรยากาศหนักๆ แบบหนังสืบสวนสยองขวัญ Alone in the Dark คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด
Welcome to the Madhouse, Detective.
เกมที่รวมเอาความเป็น street กับเพลงสไตล์ฟังก์ผสมกับการเล่นสเก็ตในแบบที่ทุกจุดของเมืองคือสนามโชว์ของคุณ Bomb Rush Cyberfunk คุณสามารถเล่นสเก็ต ปั่น BMX หรือ Dance แล้วแต่สไตล์ที่คุณถนัด กราฟิกสไตล์ Cel Shading สุดจี๊ด เพลงประกอบแนวพังก์ฮิปฮอปไซเบอร์ทำให้เวลาที่คุณเล่นจะรู้สึกเหมือนคุณอยู่ใน MV สุดเท่ ระบบเกมเล่นง่ายแต่มัน ต่อคอมโบลื่นไหล แดนซ์กลางถนน ปิดท้ายด้วยพ่นกราฟฟิตี้ใส่กำแพง ถ้าคุณชอบอะไรเท่ๆ เพลงดีๆ เกมนี้คือของที่ต้องลอง 10 ปีแห่งการต่อสู้ 10 ปีแห่งแสงและความมืด ทั้งหมดกำลังจะถึงจุดจบ Destiny 2 The Final Shape
The Witness brought darkness into the Traveler to turn their threat into our annihilation.
Destiny 2 The Final Shape เป็นภาคเสริมของเกมมุมมองบุคคลที่ 1 FPS แนวแอคชั่นไซไฟผสม RPG ที่สานต่อเรื่องราวอันยาวนานของจักรวาล Destiny จนมาถึงบทสรุปของสงครามแห่งแสงและความมืด มีเนื้อเรื่องเข้มข้น การออกแบบศัตรูใหม่ และระบบการเล่นที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ในภาค Final Shape นี้ คุณจะได้เดินทางไปในใจกลางของ Traveler สถานที่ลึกลับเหนือกฎของฟิสิกส์เต็มไปด้วยภาพหลอน ความทรงจำ และความจริงที่บิดเบี้ยว ระบบเกมมีเลเวล อาวุธ ชุดเกราะ subclass ปรับแต่งตัวละคร เน้นการร่วมมือกับผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ Destiny 2 The Final Shape คือบทสรุปอลังการของซีรีส์ Destiny ที่พัฒนาระบบ gameplay ให้ล้ำลึกและสนุกยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ที่ต้องการประสบการณ์ FPS RPG ที่ครบเครื่อง